โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมอาชิตาก็ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปบรรยายนะครับผมซึ่ง ผมบอกเลยว่าอ่าก็ วันนี้เอยอะไรแบบเนี้ย คือวันนี้ที่จะพูดคือผมอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมจนมาถึงหนึ่งร้อยซับเออ คือไม่คิดว่าแบบ คือคือคนอื่นทำอาจจะแบบว่าเออ พอได้นะแบบอย่างนี้แต่ว่าผมคือแบบไม่คิดว่าผมอะคือผมอะทำแล้วแบบมันจะขึ้นได้ขนาดนี้ มาไกลเหมือนกันเนาะ ถ้าสมมติว่ามันสุดที่ร้อยก็โอเคก็ถือว่ามาไกลฮะแต่ถ้าสมมติว่ามันไปได้อีกก็โอเคครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดติดตามผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ ผมก็จะทำคลิปของผม ต่อไปนะครับแบบว่าอาจจะเป็นแบบสไตล์ของผมนะคลิปแบบ คลิปแนวของผมอ่ะเอออาจจะไม่ได้แบบ ตัดต่อใส่เอฟเฟกต์มากมายอะไรเหมือนของของคนอื่นนะครับก็ <laughs> ขอบคุณฮะและขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับถึงแม้อาจช่องผมอาจจะแบบ ยังไม่ดังพอเนาะก็ผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าผมจะแบบ เป้าหมายต่อไปของผมคือห้าร้อยซับอ่ะ <laughs> หวังว่าจะถึงนะ ก็ ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณจริงๆฮะ คือผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วอะคือ ที่แรกก็กับแบบว่าตอนตอนที่ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยซับมาที่แรกก็กะว่าจะทำแบบคลิปแบบ เอออย่างนั้นอย่างนี้พอถึงแล้วโอ้โห ความคิดนั้นแบบโล่งเลยในหัวนี้โล่งเลยไม่มี <laughs> แบบว่าเออแบบ ไม่มีแบบว่าเออว่าจะทำคลิปแบบไหนเลย <laughs> ไม่มีในหัวเลย ก็ นะ แสดงว่าผมก็อาจจะถ้าช่องไหนที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับก็อาจจะแบบว่าเออ อาจจะไม่ว่างหรือว่าอาจจะแบบ ทำหลายๆอย่างด้วยไง ใช่ ขอบคุณอีกสักร้อยล้านรอบครับที่ติดตามแล้วก็ กดติดตามนะฮะแล้วก็กดไลค์ให้ผมนะฮะกดไปเรื่อยๆ <laughs> เรามาเจอกันอีกห้าร้อยซับนะครับทุกคนก็หวังว่าจะถึงนะ